รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่ง รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่ง รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งนั้นนะครับ ไม่มีดิน น้ำลมไฟ ไม่มีสั้นไม่มียาว ไม่มีสูงมีต่ำไม่มีขาวไม่มีดำ ไม่มีงามไม่งามไม่มีความเที่ยง สุขหรือตัวตนนะครับ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่ง นะครับเพราะว่า ถึงบรรลุแจ้ง นะครับซึ่งนิพพาน รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งพ้นไปจากธรรมทั้งหลาย เพราะว่าธรรมทั้งหลายที่เกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานั้น ก็เสื่อมไปสิ้นไปทุกๆวันเป็นสังขารธรรมบ้างเป็นสังขารบ้างเป็นธรรมบ้างทั้งรูปธรรมนามธรรม ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุเสื่อมไป เกิดแล้วดับเปลี่ยนแปลง เป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน สิ้นไปเสื่อมไปทุกวี่ทุกวันนะครับไม่ได้อะไรจาก รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุวิญญาณธาตุ หรือว่าตาธาตุหูธาตุจมูกธาตุ ลิ้นธาตุกายธาตุจิตธาตุ รูปธาตุเสียงธาตุกลิ่นธาตุรสธาตุโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ธาตุ ก็ธาตุทั้งหลายเหล่านี้เป็นธาตุธรรมที่เกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเป็นสิ่งที่ ปล่อยวาง นะครับ เพราะว่า รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วคือนิพพาน นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่พึ่งพาได้เป็นของแท้ ของดี สิ่งที่เป็นธาตุ เกิดดับไม่เที่ยงนั้น ชั่วคราว นะครับ ก็ต้องปล่อยวาง ยึดติดยึดถือยึดมั่นจริงจังเพลิดเพลิน ก็คลื่นสนุกสนานอะไรไม่ได้ นะครับเป็นของชั่วคราว รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็ได้ที่พึ่งนะครับได้พึ่ง พระนิพพาน นะครับ เพราะว่าความว่าง กับรู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งคือความว่าง เมื่อว่างแล้ว ก็ยังมีธาตุ ที่รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุที่เกิดดับอยู่ก็เป็นสักว่าธาตุ ที่มันเกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตานั่นแหละภายในภายนอก ใกล้ไกลหยาบละเอียดปาณีตเลวทราม ก็แล้วแต่ แต่เมื่อเรารู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งคือนิพพาน คือความว่างแล้ว ก็เห็นธาตุก็เป็นสักว่าธาตุนะครับ ธาตุที่มันยัง สิ้นไปเสื่อมไปอยู่ตลอดเวลาที่เป็นกรรมเก่าเป็นธาตุเก่า นะครับ ที่มันกำลังจะผุพังเน่าเปื่อยแตกบุบย่อยสลายหายไปในที่สุด ก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับไม่ได้ อะไรอะไรกับธาตุสักว่าธาตุไปนะครับ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่ง สิ่งที่ยังดำรงเหลืออยู่ ใช้ในการ เรียนทำสอนทำสวดทำเผยแพร่ทำปฏิบัติธรรมเป็นตัวอย่างก็แล้วแต่ หรือว่าจะไม่เรียนไม่สอนไม่สวดไม่สร้างไม่เผยแพร่ไม่ปฏิบัติ อยู่เฉยๆ ทอดสมออยู่เฉยๆก็แล้วแต่ก็สักว่าธาตุเหมือนเดิม ธาตุขันธ์ที่เป็นเนื่องกับภายในภายนอกนะครับไม่ว่าอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาหารยารักษาโรค กับกายนี้ก็เป็นธาตุของโลกเหมือนกันหมดนะครับก็สักว่าธาตุทั้งภายในภายนอกสักว่าธาตุ เพราะว่าเห็นแจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วธาตุนั้นก็ต้อง สละไปลอกคราบไป นะครับไม่เอามาเป็น เนื้อหาสาระกินสารประโยชน์อะไร นะครับสังขารธรรมทั้งหลาย เห็นแจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับก็นิพพานก็ว่าง เป็นปรมานุตตรสุญญตา สิ่งที่ยังเกิดดับเปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงไม่แน่นอนเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็ยังคงเป็นเช่นนั้น นะครับก็สักว่าธาตุไป ทั้งภายในภายนอกอดีตอนาคตจะหลับจะฝันจะตื่น ก็สักว่าธาตุนะครับมันก็ไม่รู้ไม่ชี้กับเราแล้ว เราก็ไม่ต้องไปรู้ไปชี้กับมัน นะครับเพราะมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่แล้ว นะครับ สักว่าธาตุนะครับสักว่าธาตุที่เกิดขึ้นภายในภายนอกใกล้กายหยาบละเอียด สักว่าธาตุ เห็นแจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วนะครับแต่ก็อาศัย ความว่างเป็นอยู่นะครับดำรงอยู่ ร่าเริงแจ่มใสเบิกบานชุ่มชื้น นะครับ แต่ก็ยังอาศัยธาตุอยู่แต่ก็สักว่าอาศัยแล้วสักว่าไม่ได้จริงจังมุ่งมั่นตอกย้ำยึดติด จะต้อง ธาตุแบบนั้นธาตุแบบนี้แล้วแต่ธาตุเลย นะครับ แล้วแต่ไม่เลือกสรรไม่เลือกเฟ้นอะไรเยอะ เพราะว่าเลือกไปก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ดังใจ เพราะธาตุมันก็เลยสักว่าธาตุไม่รู้ไม่ชี้กับเราเราก็ไปรู้ไปชี้กับมันก็ไม่ได้มันก็ช่างมันก็แล้วแต่ไม่เป็นไรอะไรก็ได้ แล้วแต่นะครับ อะไรก็ได้นะครับเครื่องนุ่งห่มอาหารที่อยู่ยารักษาโรคเครื่องอุปโภคบริโภคตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันก็เป็นสักว่าธาตุไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใครที่ไหน ทั้งที่เป็นรูปธาตุนามธาตุกามธาตุวัตถุธาตุวัสดุธาตุ รูปธาตุนามธาตุหรือว่า กามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุก็แล้วแต่ นะครับก็สักว่าธาตุทั้งนั้น นะเกี่ยวข้องกับคนกับสัตว์กับวัตถุ สารพัดอย่าง สักว่าธาตุหมดนะครับก็ไม่ได้ อะไรกับมันนะครับ แต่การที่เรารู้แจ้ง สิ่งสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ย มัน ไม่ติดธาตุแล้วไม่ยึดธาตุแล้วไม่หวงธาตุ ไม่โหยหาธาตุไม่เดือดร้อนกับธาตุแล้วไม่ฟุ้งซ่านกับธาตุไม่ รอคอยคาดหวังหมกมุ่นผูกพัน นะครับสักว่าอุปโภคบริโภคไปตาม แล้วแต่นะครับแล้วแต่เหตุปัจจัย ก็ช่างมันไม่เป็นไร นะครับชั่วระยะหนึ่ง รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับรู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เห็นสักว่าธาตุ ที่มันเป็นเพียงเงา เป็นเพียงเงา แต่ว่างว่างมันมีอยู่แต่ก็มีเงา ของกรรมเก่า ก็ใช้มันไปตามอัตภาพนะครับ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่ง นะครับสักว่าธาตุ นะครับก็ไม่เพลิน นิพพานก็เป็นนิพพานธาตุเหมือนกันแต่ว่าไม่มีเกิดไม่มีดับไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นความว่าง ก็สักว่าธาตุด้วยกันไปเลย นะครับกามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุนิพพานธาตุ นิโรธธาตุสุญญตาธาตุก็สักว่าธาตุไปสรุปรวมๆกันไป นะครับ สักว่าธาตุไปวันๆนะครับชีวิตสักว่าธาตุไม่มีอะไร รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุนาสุญญตาก็ไม่เพลินเมื่อเห็นว่าเป็นสักว่าธาตุแล้วไม่เพลินแม้แต่ในนิพพาน แม้แต่ในสิ่งสิ่งหนึ่ง นะครับในปัจจุบันอดีตอนาคตภายในภายนอกใกล้ไกลหยาบละเอียด ก็สักว่าธาตุรู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุ นะครับ เพราะว่าถ้าเราเพลินในนิพพานก็ใช่เหตุนะครับหรือว่าเราเพลินใน ธาตุที่เป็นกามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุก็ใช่เหตุนะครับมันเป็นธาตุหมด นิโรธธาตุสุญญตาธาตุนิพพานธาตุ นะครับมันก็สักว่าธาตุไป สักว่าธาตุไปในทุกธาตุขันธ์อายตนะ นะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกับสมมุติว่าสัตว์ ว่าบุคคลว่าตัวตนเราเขา นะครับก็ไม่ได้ ห่วงหวง ถึงสาหาความ เดือดร้อนทุกข์ร้อนกับธาตุ สักว่าธาตุ ก็แค่นั้นนะครับ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุ นะครับจะได้สรุปให้จบ จะได้เคลียร์ให้คลาย นะให้เรียบร้อยจะได้คลายให้หมดนะครับจะได้ ดับรอบ ดับไม่เหลือ ก็จะได้ที่สุดสิ้นสุดภพสิ้นสุดชาติ สิ้นสุดพรหมจรรย์ จะได้ถึงบรรลุแจ้งแล้วแลอยู่ จะได้ถึงวิมุตติญาณทัศนะ นะครับแล้วยินดีร่าเริงเฉพาะตนก็สักว่าธาตุนะครับไม่ได้ติดนิพพาน ไม่ได้ติด โลก ที่เป็นโลกียะ นะครับว่าโลกียะธาตุนั่นแหละ หรือว่าสิ่งไอ โลกุตระก็โลกุตระธาตุเหมือนกันนะครับก็สักว่าธาตุไป ก็เลยไม่เอียงนะครับสมดุล ทั้งโลกียธาตุโลกุตระธรรมก็สักว่าธาตุเหมือนกัน ธาตุให้เกิดทุกข์ก็สักว่าธาตุธาตุดับทุกข์ก็สักว่าธาตุธาตุดับทุกข์ก็ ตัณหากับนิโรธนะครับ ก็ธาตุดับทุกข์กับธาตุให้เกิดทุกข์ก็สักว่าธาตุ ไม่มีอะไรนะครับเจ้ากันไปจบกันไปต่างคนต่างไป นะครับโลกก็ไปโลกธรรมก็ไปโลกไม่ติดโลกไม่ติดธรรมไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวเนื่องไม่ผูกพันกัน สักว่าธาตุ การใช้ชีวิตก็แบบนี้นะครับรู้แจ้งสิ่งหนึ่งหนึ่งสักว่าธาตุนะครับสิ่งนั้น เรียกว่านิพพานหรือว่าสิ่งที่เราผ่านมาเป็นสิ่งเกิดดับสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็เป็นกามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุ ก็สักว่าธาตุเหมือนกันก็ปล่อยวางหมดแหละไม่เพลิน นะครับไม่เพลินทั้ง โลกียธาตุโลกุตตรธาตุก็สักว่าธาตุไปมันจะได้เพลินไม่เผลอไม่พลั้งพลาด นะครับไม่ไปจมไปแช่ไม่ไปยินดียินร้ายนะครับไม่ต้องอวดไม่ต้องโชว์ ไม่ต้องติดอกติดใจกับนิพพานหรือว่ากามธาตุ นะครับรูปธาตุอรูปธาตุ สักว่าธาตุนะครับ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุ นะครับสิ่งสิ่งหนึ่งก็รวมหมดแล้ว นะครับทั้งโลกียธรรมโลกุตตรธรรม ก็สักว่าธาตุ ตามธรรมชาติธรรมชาติที่เกิดทุกข์ ก็เป็นกามธาตุรูปธาตุอรูปธาตุ ธรรมชาติที่ดับทุกข์ก็เป็นนิโรธธาตุสุญญตาธาตุนิพพานธาตุ ก็สักว่าธาตุเหมือนกัน นะครับก็ยึดไม่ได้ก็เพลินไม่ได้ นะครับเพลินไม่ได้ก็ สักว่าธาตุไปก็ได้ไม่เพลินนะครับไม่พลั้งไม่เผลอไม่ ติดยึดนะครับไม่หมกมุ่น สักว่าธาตุ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุ นะครับสิ่งหนึ่งรู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุ ก็แค่นั้น นะครับจะภายในภายนอกจะเป็นอย่างไร นะครับก็ช่างมันช่างมันแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับไม่อะไรกับอะไรสักว่าธาตุไป นะครับไม่เป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา นะครับดับไม่เหลือนะครับ สักว่าธาตุนะครับรู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุ ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุทั้งสมมุติธาตุและวิมุตติธาตุทั้งสังขารธาตุและอสังขารธาตุทั้ง ธาตุทั้งธรรมธาตุและอธรรมธาตุนะครับก็สักว่าธาตุหมดแล้ว รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุนะครับ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุ จะได้สมดุลจะได้สม่ำเสมอ จะได้ไม่ลุ่มลุ่มดอนดอน จะได้ไม่เอะอะนะครับจะได้ปกตินะครับจะได้สงบเงียบเรียบร้อย ทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่างโอเคทุกอย่างผ่านพ้นไปได้โดยดีทุกอย่างสำเร็จลุล่วงนะครับสักว่าธาตุ รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุนะครับ ทุกท่านทุกคนอย่าลืม รู้แจ้งสิ่งสิ่งหนึ่งสักว่าธาตุ